สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่แล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับ เจอกับผมนะครับช่องเท่นกเขาใหญ่นะครับผมหลังจาก ห่างหายไป สองถึงสาม สัปดาห์นะครับผม ช่วงนี้สิ้นเดือนสิ้นปีนะครับผม จะใกล้ปีใหม่นะครับงานเยอะครับผมไม่ค่อยมีเวลา ออกต่อนะครับผม ก็มีแค่เอานกใหม่ไปฝึกนะครับก็เลยไม่ได้ ทำคลิปนะครับออกครึ่งวันบ้างนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเอานกเฉลยนะครับผม อ่าเป็นหลิ่วตัน อ่าสองพยางค์นะครับ คูก้อมนะครับผม ในตัวเดียวกันนะครับ เอามาให้ชมนะครับผม นี่นะครับผมก็ ผมยังไม่ได้ล้างกรงนะครับกรงนี้ก็ใส่มา ได้มาสิบสามตุลานะครับนกตัวนี้นะครับผมวันที่สิบสามตุลาก็ เดือนกว่าสองเดือนนะครับผม ก็เริ่มนิ่งนะครับก็เริ่มนิ่งไม่ค่อย ตกใจเท่าไหร่นะครับ นะครับผม ดู อาจจะเสียงดังนะครับผม เดี๋ยวดูตัวใกล้ๆนะครับผม จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม วันนี้นะครับผมว่าจะ เปลี่ยนถ่ายกรงนะครับผม เปลี่ยนถ่ายกรงนะครับกรงนี้ก็สวยนะครับผมพอดี ผม ไป งานแข่งนะครับงานแข่งเมืองกาญจน์ล่าสุดนะครับผมเลย ซื้อกรงใหม่มานะครับ เป็นใบนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผมเตรียม อาอาหารรวมแล้วก็มิลเลตนะครับผมแล้วก็กระป๋องนี้ก็เป็นน้ำแล้วก็ดินดำนะครับ กรงใบนี้เป็นของช่างจักรกรงนกนครปฐมนะครับผม นี่นะครับผม ช่างจักรกรงนกนครปฐมนะครับใบนี้นะครับผม เป็นราคาพิเศษหน้างานนะครับใบนี้นะครับผมเฉพาะหน้างานนะครับ เอามาใส่ ตัวนี้ครับ จะย้าย เข้ากรงใหม่นะครับผม นี่นะครับ ส่วนเสียงเดี๋ยวเอามาให้ชม EP ต่อไปนะครับผม EP นี้ก็ ชมแค่ เปลี่ยนถ่ายก่อนนะครับ นี่เลยครับผม นี่นะครับ อาจจะตกใจ กล้องโทรศัพท์ผมนะครับ นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมอ่า เปลี่ยนเข้ากรงใบนี้ก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหรือเปล่านะครับผมจะไม่จับเขานะครับผมจะไล่ลองดูนะครับผมน่าจะเข้าง่ายอยู่หรอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ครับผมก็ตอนนี้ผมย้าย เข้ากรงใหม่เสร็จ สับเรียบร้อยครับ ก็ลองดู ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม ชมหน้าเขาครับ ยังเป็นขนป่านะครับผมยังไม่ได้ถ่ายขนนะครับ ผมจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ กับ ตัวนี้นะครับนกชำนกเฉลยเป็นเฉลยของเจ้ามีโชคครับ นี่นะครับผม กรงสวยๆจากช่างจักรกรงนกนครปฐมนะครับ ใบนี้ครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผมก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันตลอดครับผม โอเคครับ เจอกัน EP ต่อไปครับผม